กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 17 มกราคมเนาะ 2565หรือว่าเรียกสั้นๆก็เป็นวันหวยออกเนาะ ก็สำหรับคนที่ถูกหวยผมก็ดีใจด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ถูกหวยก็ ไม่ต้องคิดมากว่าหน้าเอาใหม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ของเหรียญ POPCOIN เนาะ เป็นขยายเวลารับ AirDrop ตั้งแต่ 11 ถึง 24 มกราคมเนาะ เป็น AirDrop รอบ 2 นั่นแหละ ก็สำหรับคนที่พลาดรอบแรกไปเนาะ ก็รอบ 2 ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเนาะ รับ 100 เหรียญฟรีๆเนาะ ก็สำหรับคนที่ สมัครแล้ว ได้ 100 เหรียญแล้วก็ ไปเชิญเพื่อนต่อเนาะ ก็จะได้คนละ 25 เหรียญเนาะ แล้วถามว่าเหรียญจะเอาไว้ทำไมก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าพวกสาวกของ God7 น่ะเขารอซื้อเหรียญอยู่ แล้วก็ยังมีคนอีกมากมายเลยที่จะซื้อเหรียญน่ะ ก็ถามว่าเขาจะเอาไปทำไมก็บางคนจะมา staking ไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้า staking กันดีกว่า กระเป๋าของฉัน แล้วก็ staking เนาะ ตอนนี้ยอด stake อยู่ที่8,259,000 8,250,000ใช่ 9,000 ก็ผมทำการฝาก staking ไปที่ 6,050 เหรียญนะ แล้วก็ผมได้ดอกมาอยู่ที่4 POPCOIN แล้ว ก็มันได้มาวันแรกครั้งแรกผมได้มา3เนาะ แล้วก็อีก2ครั้งมันได้มา 0.3 กับ 0.6 หรือเปล่า เดี๋ยวผมเข้าไปดูกันนะ ดูประวัติเนี่ย เห็นไหมผมทำการฝากไปที่ 6,050 เหรียญเนาะ ครั้งแรกได้มา 3.4 แล้วก็ 0.1 0.4 0.6 ก็ได้ดอกเรื่อยๆ ก็ถามว่า ไอ้ดอกเนี่ย หรือว่าไอ้ reward reward เนี่ยมันได้มา มันขึ้นอยู่กับอะไร ก็คือ ดูที่เหรียญที่เรา stake ไปด้วยเนาะว่ามันมีมากหรือมีน้อยขนาดไหน แล้วก็ ต้องดูด้วยว่าคือเขาเอาเหรียญไปใช้จ่ายอะไร มากน้อยแค่ไหน ก็คือถ้าเขาไม่มีเหรียญ หมายถึงว่าเขาขายของไม่ได้ หรือว่า ขาย NFT ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาไม่มีเหรียญมาเราก็จะได้ reward หรือว่าได้ ดอกน้อยเนาะก็ประมาณนั้นแหละ ก็คือเหมือนเขาเอาเหรียญไปหมุนนะครับ ก็รอบนี้ก็อย่าลืมมาสมัครเนาะ มาลงทะเบียน รับ 100 เหรียญกันเนาะสำหรับคนที่พลาดรอบแรกไป โอเค ก็ เรื่อง list ขึ้นกระดาน Bitkub ก็คือ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเนาะผมก็ได้สอบถามไปทางไลน์ของ POPCOIN แล้วนะเขาก็บอกอย่างนี้เลยผมถามเขาว่าเหรียญจะเข้ากระดานเทรดวันไหนหรอครับเขาบอกว่าจะมีการอัปเดตอีกครั้งเร็วๆนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ก็รอครับ น่าจะเร็วๆนี่แหละไม่มกราไม่สิ้นเดือนมกราก็ กุมภามีนาเมษาพฤษภาอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าถามว่า คนที่ต้องการเหรียญ POPCOIN มันมีไหมก็คือยังมีนะผมตอบได้เลยว่ามี ขนาดเขายังไม่เปิดขายในกระดาน Bitkub ก็ยังมีคนถามซื้อกันเนาะเพราะว่าบางคนเขาเป็นสาวกของGOT7 เนาะเขาก็ต้องการเอาไปซื้อพวก NFT อ่ะ ก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่เปิดให้ทำการส่งเหรียญกันได้นะแล้วก็อีกอย่างก็ ไอกระเป๋า Bitkub NEXT ก็น่าจะเครือข่ายล่มนะ ก็เขายังแก้ไม่ได้นะแต่สำหรับผมก็คือผมทำการโอนไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวดูที่กระเป๋า Bitkub NEXT ของผมนะ โอเคครับนี่ก็เป็นกระเป๋า Bitkub NEXT ของผมเนาะก็ผมได้ทำการโอนออกมาแล้วและผมก็ไม่ได้โอนออกด้วยนะ ต่อให้ไอ้ฝากแล้วมันได้ดอกเนาะก็ผมก็ไม่ทำการโอนออกแล้วก็ กลัวแบบตอนนี้มันกระเป๋ามันมีปัญหานะก็โอนเข้ามาแล้วก็เอาไว้อย่างนี้แหละเผื่อมันขึ้นกระดาน Bitkub เนาะเราจะได้เอาออกไวๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะโอนออกยังไงก็ มันส่งกันได้ยังเนี่ย อ๋อยังส่งไม่ได้นะครับเนี่ยก็ตามที่เขาบอกเลย ระบบ ขณะนี้ระบบการโอนปิดปรับปรุง แล้วรับล่ะ อ๋อรับได้นะก็เป็นเบอร์เรา ใช้หมายเลขรับส่งภายใน Bitkub NEXT เท่านั้นอ๋อ ต้องเป็น Bitkub โอนให้ Bitkub NEXT นะเฮ้ยต้องเป็น Bitkub NEXT โอนกันนะ ก็ประมาณนี้ ก็อย่าใครที่ยังไม่ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนาะ ก็อย่าลืมมาลงทะเบียนเล่นกันเนาะก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วก็ ไปช่วยกันชวนเพื่อนเนาะให้ได้เยอะๆเนาะ โอเคก็มีประมาณนี้เนาะก็ถ้าผม พูด ติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe ให้ผมนะ แล้วก็กด ไลค์เนาะกดไลค์คลิปก็ก็ขอให้ ถูกหวยงวดหน้าเนาะถูกหวยรวยเบอร์โอเค ก็ ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับก็เดี๋ยว จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยเนาะก็ สำหรับ ถ้าเหรียญมันขึ้นกระดานใกล้ๆขึ้นกระดานเทรดแล้วก็ผมจะมาทำคลิปแจ้งอีกทีเนาะก็ โอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ